สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวนินคนดี ซึ่งว่ามื้อนี้เฮากะคือเก่าพี่น้อง มาขุดกบกับทีมงานเฮาสองสามคน มีบ่าวกี้แล้วก็นายพรานเจ้ย นายพรานเจ้ยเพิ่นคือมักใส่แต่ว่าเสื้อสีเขียวๆเพิ่นนี่
บ่ อยู่เฮือนก็มีแต่นั่งกับนั่งหั่นนะ เลยออกมาชมบรรยากาศ
ตอนนี้กำลังหาอันฮูอันกบอยู่เนาะ
เสือเขียวตัวนี้
ฮะ
เสือมาน
เสือมานบ่ เออ
ไปเห็นไผก็จื่อ
บรรยากาศก็ยามมื้อแลงเนาะ ตะเว็นกำลังสิตกดินนั่นแหละ จักสิได้จักโตนี่นะ มาหาเลาะไฮ่นาว่าซั่น เพิ่นกำลังแหย่อยู่ตอนนี้ อันนี้เพิ่นก็กำลังแหย่ <laughs> แหย่หยัง แหย่ฮูกบ แต่บ่แม่นแหย่หยังเด้อ
แหย่แนวอื่นเนาะ
เออ บ่แม่นแหย่ อันนี้มันแหย่ลงไปนะ ว่าจั่งใดล่ะ
เฮ้ย เป็นน้ำเฮ้ย
เป็นน้ำบ่
เออ เหมือนเขาเยี่ยวใส่บ่จักเฮ้ย
<laughs> จักเลย ไผสิมาเยี่ยว โอ้ย ฮูน้อยๆนี่
เห็นบ่
ขุดลงไปมึงด้วยนะ
โอ้ย แข็งเว้ย
แข็งแล้ว ฝนบ่ตกเนาะ
เอามาดูไม้แหย่นะ
เนี่ย มันได้กูอยู่นี่ นี่ นี่ นี่
ใช่ใช่
นี่ล่ะ
ใส่
นี่
ฮูมันขดว่ะ ฮูมันขด
สิเถิงแล้วเฮ้ย เพียงยังอืดๆๆๆ ดีบ่ ถึงละ
ถึงแล้วเฮ้ย
เห็นอยู่กบนะ
จ้ะ
ว่าจั่งใดล่ะ
คือสีแข็งเลย
<laughs> ไม่ มันกะปูซะบ่
โอ้ย
ฮะ เป็นน้ำซะนะ
เจ้าแหละ ทางกะปูไปจังเลย
โอ้ย กะปูยังคือสิน้ำหลายปานนั้น น่ะ กอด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 นะแม่นแล้วแหละนะ เออ เสียงน้ำจวดแล้ว นี่ ได้ซบหนึ่งแล้ว
กบเฒ่า
ใส่ๆ ยิงให้กล้องเบิ่งแหน่
เฒ่าเป็น
ยิงเด้อ นี่เนาะ ได้แล้วซบหนึ่ง ได้พอป่นแลงแล้ว มื้อแลง <laughs> ตัวเดียวกับป่นแลงเลย มันซ้อนกันบ่จักเฮ้ย
ตัวเดียวมั้งเฮ้ย
ตัวเดียวบ่ บ่คือฮูนั่นเนาะ
ใส่แล้วมันใหญ่บ่เลย
โอเคเนาะ ตอนนี้ก็ได้แล้วซบหนึ่ง ไปหาฮูใหม่ก่อนบาดนี้ เพิ่นว่าเพิ่นเห็นอีกแล้วฮูนี่ว่าซั่น เป็นน้ำจ่องๆ ในใส่ฮูได้ละ
เว้ย ฮูซื่อเด้อ
โอ้ย
มึงกูแยงมาคักๆ ก่อน
ฮูเกลี้ยงบ่ มีน้ำบ่
มีเจ้าคนเหี่ยวใส่ไปเฮ้ย
ตกแล้ว <laughs> ไผสิมาเหี่ยวใส่
ขุดเบิ่งก่อนนะ
เฮ้ย ขุดเบิ่ง ขุดเบิ่ง แข็งอยู่เด้อ ตอนนี้ก็ใกล้สิถึงแล้วเนาะ
มา
ก็ถือของนะ บ่าวกี้ บ่าวกี้คนบ่หล่อ บ่าวนินหล่อคนเดียว
โอ้ย
ฮะ กะปูอันนี้ โอ้ย เอาอยู่บ่เฮ้ย พอได้จี่กิน
เอากบใหญ่เฮ้ย
ฮะ
ตุ้มใหญ่หนึ่งเฮ้ย
ใหญ่บ่
นี่ นี่
โอ้ย ได้อีกแล้วพี่น้อง
เด้นี่
มันไปผสมพันธุ์กันบ่จักกับกะปูนี่ มันคือมักอยู่นำกัน
นะ
เออ เปลี่ยนไปเด้ ได้อีกแล้ว ไปหาฮูใหม่ก่อนบาดนี้
เห็นบ่
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เพิ่นว่า ฮูนี้ก็มีน้ำอีก น้ำเยี่ยวมันนะ
เยี่ยวคนหรือเยี่ยวกบ
<laughs> หมู่ไผสิมาควงแต่ไปเยี่ยวใส่
ห่วย
คน มีแต่กะปูบ่จักเยี่ยว <laughs> กะปูเยี่ยวเป็นบ่เฮ้ย กะปูเยี่ยวเป็นอยู่
จักแล้วเฮ้ย กูบ่เห็นมันเยี่ยว
<laughs> เห็นแต่กบนะ กบนี่เขาว่ามันกินเยี่ยวตัวเองได้บ่
กินแต่ว่า
เยี่ยวมันแล้วก็กินคือเก่าเนาะ
กินแล้วก็เยี่ยวอีก
<laughs> เยี่ยววนไปวนมา
ปะให้ซุ้ม
ระวังหำแปดเอาเด้อ
ใส่สลิป
เออ <laughs> อิหยังวะ โอ้ย นี่เพิ่นได้แล้วเพิ่นว่า
ได้แล้ว ได้แล้ว
ใส่ จับเบิ่งหน่อยนะ
เออ
สิจับเบิ่งนี่นะ โอ้ย พอได้ป่นแลงอยู่แล้วนี่ บ่อยากป่นแกงก็ได้นะ
เฮ้ย มีเด้อเฮ้ย
มีอีกแล้วบ่
เออ อ้าว คือสองวะ
ซ้อนสอง โอ้ มันไปผสมพันธุ์กัน
ใส่ได้แขนมันนะ
<laughs> แขน
นี่ยังมาอีกเฮ้ย ขุดซอยอีกก่อน
อีกก่อนมา
โอ้ บ่เลิก ซ้อนสอง
จะขุดแฮงเด้อเฮ้ย เดี๋ยวสิไปจับ ซ้อนสองก็ดีคือกัน มันยังได้ไวนะเฮ้ย
ซ้อนสามบ่จักนะ
ซ้อนจักเจ็ดแปดโตนี่นะ
เฮ้ย มีอีกโตหนึ่งเฮ้ย
ฮะ
โอ้ ซ้อนสามอีหลี
เออ ซ้อนสามอีหลี
โอ้ โตใหญ่เลยนะเฮ้ย โตใหญ่ได้บ่เนี่ยเฮ้ย
เออ ใหญ่ว่ะ โตมันซ้อนกัน โอ้ มือที่ 3 โตนี้
ตกเป็นมือที่ 3
เฮ้ย
เออ สามโต
แม่นมีสี่บ่จัก
เออ มีสี่อยู่จักเฮ้ย
เบิ่งอีกดู
นี่เนาะโตนี้ โอ้ ขี้โพ
โตนี้ขี้โพ กินหลายแฮงเลย กินเหยี่ยว
เบิดแล้ว
หมออยู่ลุ่มหมู่เด้อ หมอกินเหยี่ยว หมู่หลายกว่าหมู่
ปลาโตสามโตเว้ย
สามโตพี่น้องเอ้ย ฮูเดียวนี่ มันซ้อนกัน
ถ่ายเบิ่งฮูให้เบิ่งแหน่
ใส่ฮูนะ โอ้ ก็บ่เลิกปานใดนะ ขุดมันมนลงไป สามโตว่าซั่น โอเคนะ ตอนหาฮูใหม่ก่อนบาดนี้ ไปแหย่ลงไปเห็นนะ มีน้ำอีกพี่น้องไงนะ เอานี่
เฮ้ ที่มือพี่บ่ขุด
เพิ่นสังหรณ์ว่าเป็นเขียดว่าซั่น มีลางสังหรณ์ของนายพราน
มีลางสังขาร
มีลางสังหรณ์ บ่แม่นลางสังขาร
สังขารไหนเนี่ย
นางสัง อิหยัง สังขารนี่คือสิคุ้นๆ วะ
ตายบ่
เออ สังขารอีหยังนี่แหละ เออ
กบจ้อยเฮ้ย
กบบ่ ตื้นติ
เนี่ย มันเป็นซ้อนสามมาจัก
เฮ้ย กบจ้อย โอ้ย ลางสังหรณ์ผิดพลาดแล้วซะกัน ปานว่าเขียด เฮ้ย ขุดเอาอยู่บ่
จงหลีกทางให้เธอ
ซ่อนเยอะ
บ่
บ่ซ่อนเนาะ โอ้ ตัวนี้บ่ซ่อน มันโสด กบตัวนี้โสดเนาะ
กบบ่มีแฟน
กบบ่มีแฟน
โอ้ มีคู่เขาดาวหมอนี่
เออ
ของ
เห็นอีกแล้วเพิ่นว่า ในใกล้ๆ กันนึงเด้อ ฮูนะก็อยู่ในใกล้ๆ บางนั้น นี่ก็ย้ายมาบางนี้ เห็นอีกแล้วเพิ่นว่า ฮูนี่น่าสิเลิกอยู่เนาะ ถ้ากันแหย่ลงไป ซ่อนจักสี่ห้าโตนี่นะเนาะเฮ้ย
กำลังเว้าเรื่องเพลง
<laughs>
อันนี้ก็พอขุดอยู่เนาะพี่เนาะ
พอขุดอยู่บ่ เนาะ เออ ขุดลงไปบ่ฟาดจักดี้ บ่ฟาดจักฮู
มาเฮิงเลาะฮอบทีบบ่ได้จักโตดิติ
<laughs> ให้มันอุกบ่ ตอนนี้ก็ใกล้สิถึงแล้วเพิ่นว่า ยังกุดๆๆๆ อยู่ เฮ้ย ทางหน้ากูซะ <laughs> ว่าจั่งใด
สุดแล้ว ยังเอาบ่ได้
ยังเอาบ่ได้บ่ ซ่อนจักสี่ห้าโตเลยนะ ฮูก็สิเลิกๆ ในตอนนี้ก็
นี่นะกะปูบ่ขึ้นมาเมื่อกี้
จกลงไป ตอนนี้กัน ว่าจั่งใด เรียบร้อยเว้ย <laughs> ว้าย <laughs> เต้นกะฮูอีกได้ ได้ขุดใหม่เลย เอาสองเฮ้ย
สองตัว
ไล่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 ผู้
สองตัว สองตัว เออ สองโต
สองโต กบโตนี้มีคู่ว่ะ มันมีคู่เขาดาว <laughs> กบโตนี้ <laughs> ซ้อนสองเนาะ กบฮูนี่ก็ได้ สองผัวเมีย เพิ่นว่าเห็นอีกแล้วเนาะ ฮูนี่ แหย่ไปสีเลิกๆ เลิกแฮงอีหลีโตนี้ หากมีน้ำ
มีน้ำมีนวล
มีน้ำเนี่ย
โตก็คือสิใหญ่
น่าสิใหญ่
ใหญ่หนึ่ง
ฮูก็บักใหญ่ เจ้าว่าหลายซ้อนบ่จักให้ไป 10 ปูบ่จัก ไป 10 ก็ดีคือกัน สิคุ้มเนาะ
เมือเลยนะจ๊ะ
<laughs> เมือเลย อิหยังน่ะ แซวๆ แซวๆ
ตีกันบ่เฮ้ย
เขาหยอกเนาะ
ไล่กันอาบน้ำบ่เดี๋ยวนี้ เฮ้ย มันคือขุดลงไวแท้วะ โอ้ มันบ่แข็ง จั่งใดล่ะ ถึงละ
ได้ละเนาะความฮัก
เคยหอมเคยกอด
บ่ละสีดำ สัญญาไว้สิมาหมั้นมาหมาย อันนี้นี่นะ ได้บ่นาง
<laughs> คอยยังจำได้บ่ คำสัญญายังจำได้บ่
ดูดู
จกดูกี้ จกดู
เดี๋ยวบ่ถึงแล้ว
<laughs>
คำสัญญายังจำได้บ่ อาจจะไปติดต่อที่บ้านต่อติดตาม
เพลงหยังอันนั้น
ข้อมาแค่ตอนนี้
ปานนี้อยู่ไส
ก็ยังคิดถึงเธอ รัก
ถึงแล้วนี่นะ
ยังเลย
วันนี้ยังมีเธอ
มันเอาเสียงปืนไหม้เลยว่ะ
ตรงนี้มีความหมาย
ได้เฮ้ย
ถึงแล้ว
ถึงแล้วบ่
นิดนึง
นี่นะมีแสงไม้ เธอได้ไหม ยังคอย
โอ้ เพลงเขาสิขายบ่ออกแล้วบาด
ติดลิขสิทธิ์บ่
บ่ บ่ติดดอก
เสียงดีปานนี้
ผู้สาวกบไปจักสิกว่าเลย
เสียงดีปานนี้สิบ่ติดลิขสิทธิ์บ่วะ ป้า โตฮูนี่เลิกอีหลี
จั่งใดเฮ้ย
แล้ว
ถึงละ
เอาขี้ดินก่อน
ขุดๆ เลย มึงก็จะสับแฮงติ ลงไปกี้ ป้าด เลิกเติบเด้นี่ จนแนมบ่เห็นก้นมัน เห็นแต่ก้นบักกี้
ทำความสะอาดก่อน
จกลงไป
เอาขึ้นมาพักชาพักสีเด้
อ มาจากแปดโตนี่
ເຖິງບໍ່? ເຖິງຊິໂດດລົງໄປອີກນີ້.
ຈັ່ງໃດລະ? ໂອ້ຍ ກະປູ ໃສ່ກົບ.
ກົບກະເດ້ ເຫັນແຕ່ຂາ.
ໂອ້ຍ ສາວກະປູເນາະ ສຸດເນາະ ແກບ.
ປາ ໂຕໃຫຍ່ໄດ໋.
ໂຕໃຫຍ່ບໍ່? ຂີ້ອີ
ສ່ຳໃນຝ່າມື.
ໂອ້ ນີ້ບໍ່?
ບໍ່ແລ້ວ ຂະໜາດຂາມັນຍັງສ່ຳໂປຣຕີນເລີຍ.
ເອົາມາເບິ່ງດູ.
ແມ່ນງູຊະບໍ່ຊະ?
ໂອ້ ໃຫຍ່ເຕີບຢູ່ເດ້.
ດຽວນີ້
ກົບ ມີຕົວດຽວນີ້ບໍ່?
ຍັງອີກ ເຈົ້າອີກອະ.
ໂອ້ ສອງພຸ້ນຕິ.
ສອງ ສອງ ສອງ.
ມີຄູ່ເວີຍ.
ອໍ ໂຕນີ້ແມ່ງໃຫຍ່.
ໃຫຍ່ບໍ່?
ຂາມັນຢາກສ່ຳມັນນຳທຽມຂາ.
ມັນກົບເລີຍອີຫຍັງວະ? ໂອ້ຍ
ສີ່ເມື່ອກີ້ ເຖິງບໍ່? ເຖິງແລ້ວຊິ ນີ້ ຢຽບນີ້ລົງໄປ.
ເອີ ເຈັບ ຢ່າໄປຢຽບ.
ຈັ່ງໃດ ມີອີກບໍ່?
ເຖິງບໍ່? ບໍ່ເຖິງ ກູຊິສຽມສອບໄປອີກນິດໜຶ່ງ.
ໂຕນີ້ໃຫຍ່ເຕີບເດ້ໂຕນີ້. ຍັງກໍອາໆຢູ່.
ເບິດແລ້ວ
ເບິດແລ້ວ.
ສອງວະ.
ອ່ະ ຫາໃຄມາ ສອງເນາະ ຮູສຸດທ້າຍແຕ່ວ່າແຄ່ນີ້.
ທາງມັນວ່າໄປເຮີ້ຍ.
ເອີ ທຳຢ່າງນີ້ກໍ
ກໍຂຶ້ນມາເທິງເລີຍ ຄັນເຫັນເຂົາອີກເຮີ້ຍ.
ເລາະເມືອເນາະຕອນນີ້
ຫາຄາໄດ້ນີ້ນະ.
ຍັງ ຍັງ. ໂອ້ຍ ຂອງນ້ອຍໆນີ້ກໍໄດ້ ເຕັມແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຕັມຂອງ
ເຕັມຂອງໃຫຍ່
<laughs>
ຂາຈະສວດອອກມາ.
ໂອ້ ຂາຈົນສວດ. ຫາຮູໃໝ່ກ່ອນພໍ່.
ຍັງໄປໄຕ່ໜູ.
ເຕັມໜຶ່ງນະ.
ຈັງຫວະນີ້ເພິ່ນນັ້ນເຫັນອີກແລ້ວ ເພິ່ນວ່າຮູສຸດທ້າຍຮູນີ້ ມັນຄ່ຳແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ນີ້ ນີ້ພີ່ ຍັງມີອີກຮູໜຶ່ງ.
ຮູນີ້ກໍຮູສຸດທ້າຍກໍຊິໄດ້ກັບແລ້ວແຫຼະ.
ຍັງມີອີກຮູໜຶ່ງ.
ກົດລົງໄປແລ້ວ ຮູນີ້ເລິກຢູ່.
ແຂງພ້ອມ
ທັງເລິກທັງແຂງ.
ແຂງນອກນຸ້ມໃນ.
<laughs> ກອບນອກນຸ້ມໃນ.
ໃສ່ໄຂ່ກໍຍັງດີຢູ່ນະ.
ອາຈຶກ ອາຈຶກ. ຕອນນີ້ເພິ່ນກຳລັງຂຸດເຖິງແລ້ວເນາະ ຫາກຍັງເອົາບໍ່ໄດ້ເພິ່ນວ່າ. ກົດລົງໄປ ກົດລົງໄປ. ຫື ຍັງຈັບໂລດ. ອີຫຍັງວະ?
ຄຳວ່າກົບ ທຳໄມ
ຮ້ອງເພງໃຫ້ກົບຟັງກ່ອນ ຈະວ່າອອກມາບໍ່ຈະ.
กี่ครั้งที่อยากต้มกบก็ต้อง
ປອມເປັນສຽງກົບນະ ກົບຜູ້ ແລະກົບແມ່ວະ. ອົບ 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 ອອກມາແມ່.
ຍັງບໍ່ເຖິງເລີຍ.
ຫື?
ຍັງບໍ່ເຖິງ.
ບໍ່ເຖິງຢູ່. ຕອນນີ້ເພິ່ນກໍກຳລັງຈົກແລ້ວ ເປັນຈັ່ງໃດລະ?
โอ้โห
เฮ้ย ไหล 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 ไหลครบ
ขุดมาเลย
จักโตเนาะ บ่ย่อยสาวโตนั้นซะเนาะ โตสองโต จักโตเฮ้ย
เดียวเฮ้ย
โอ้ โตเดียว กับกะปูอีกแหละ กบโตเดียว บ่มีคู่เขาดาวแล้วกบโตนี้ คือกับคนนี่แหละเนาะ คนก็บ่มีคู่เขาดาวกัน <laughs> เห็นไหม
มันกด
ไปเมือ
พอ ปิดคลิปเลย
โอเคเนาะ คลิปนี้ก็สิเบิดเพียงส่ำนี้เนาะ ได้กบประมาณจักโตมาเบิ่งดูฮะ ขายของนะ โอ้ จนเต็มพี่น้องเอ้ย มันมืด มันบ่อยากเห็นปานใด นี่ ประมาณหว่าง 10 กว่าโตเนาะ 10 ปลายกว่าโต เกือบฮอด 20 พุ้นละ โอเคนะ ถือว่าคลิปนี้ก็จบส่ำนี้เนาะ